เก้า พระเอกนางเอกดังแห่งยุค เก้าสิบ ย้อนรอยการจากไปก่อนวัยอันควร จะมีใครกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ หนึ่ง คุณบิ๊ก ดี ทู บี อดีตนักร้องสุดโด่งดังแห่งยุค เก้าสิบ หากย้อนไปในตอนนั้น บิ๊ก ดี ทู บี คือนักร้องที่กำลังมาแรงมากๆ แต่ชีวิตบนเส้นทางบันเทิงของเขานั้นเป็นอันต้องดับลง หลังหนุ่มบิ๊กประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ตกคูน้ำ และเป็นเหตุให้บิ๊กนั้นเกิดการสำลักน้ำคำ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในช่วงเวลาดังกล่าว บิ๊กนอนรักษาตัวจากการเป็นเจ้าชายนิทราท่ามกลางความห่วงใยของแฟนคลับที่เฝ้ารอให้บิ๊ก ดี ทู บี ตื่นกลับมาร้องเพลงให้พวกเขาฟังอีกครั้ง แต่สุดท้ายแรงปรารถนาไม่อาจยื้อลมหายใจของเขาไว้ได้ บิ๊กจากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงวันนี้เขาก็ยังคงเป็นที่รักของเพื่อนๆ และแฟนคลับทุกคน มีการจัดรำลึกให้บิ๊กในทุกปีเช่นกัน สอง คุณเล็กสลันสาครศิลป์ อดีตพระเอกดังแห่งยุค เก้าสิบ นักแสดงหนุ่มสุดหล่อมากฝีมืออนาคตไกลที่เข้าสู่วงการบันเทิงวัยเพียง สิบหก ปี และมีผลงานมากมาย จนเขากลายเป็นพระเอกดาวรุ่งเนื้อหอมที่เป็นที่รักของแฟนๆ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อวันจันทร์ที่ เก้า พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เล็กสลันได้หายตัวไปอย่างปริศนา โดยที่ไม่มีใครติดต่อเขาได้อีกเลยจนกระทั่งมีคนพบศพของเล็กสลันที่คลองแสนแสบ เล็กสลันเสียชีวิตจากการดิ่งคลองแสนแสบด้วยวัยเพียง ยี่สิบสาม ปี สร้างความเสียใจให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับเป็นอย่างมาก ถึงแม้ตอนนี้เขาจะไม่ได้อยู่แล้ว แต่แฟนๆ ยังระลึกถึงเขาอยู่เสมอและตลอดไป สาม คุณจอห์นดีแลน หากย้อนไปในยุคนั้น จอห์นดีแลนคือนักแสดงวัยรุ่นที่กำลังโด่งดังแบบสุดขีด เขาคือพระเอกดาวรุ่งแห่งยุค เก้าสิบ ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำและถูกไฟคลอกบนถนนสุขุมวิท อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เช้าของวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ทุกสื่อรายงานการเสียชีวิตของนักแสดงหนุ่มคนนี้ ในช่วงเวลาดังกล่าว เขากำลังถ่ายทำละครเรื่องเมื่อหมอกสลาย แต่ยังไม่ทันได้ถึงฉากอวสาน จอห์นมีอันต้องจากไปอย่างไม่มีวันกลับ ด้วยอายุเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้น แต่ชื่อเสียงและผลงานของเขายังคงฝากไว้เป็นความทรงจำตลอดไป สี่ คุณธรรมโทนวนิก อดีตพระเอกคนดังในยุค เก้าสิบ เช่นเดียวกัน ชื่อของนักแสดงหนุ่มคนนี้กำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง มีงานหลั่งไหลเข้ามามากมาย แต่สุดท้ายเขาไม่อาจทำตามความฝันของตัวเองได้ ธรรมโทนวนิก เสียชีวิตจากการพลัดตกจากคอนโดชั้นที่ สิบเจ็ด เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อุบัติเหตุดังกล่าวสร้างความสะเทือนใจแก่ครอบครัว และเพื่อนในวงการบันเทิงเป็นอย่างมาก เพราะเป็นการจากที่ไม่ได้มีการอำลาแต่อย่างใด เชื่อว่าวัยรุ่นในยุคนั้นยังคงจดจำชื่อของเขาอยู่ในใจตลอดไป ห้า คุณนิวอาทิตย์ทองจินดา อดีตพระเอกดาวรุ่งแห่งยุค เก้าสิบ เชื่อว่าวัยรุ่นยุค แปดสิบ จะต้องรู้จักและชื่นชอบดาราหนุ่มนิวเป็นอันมาก เพราะเขานั้นถูกจัดให้เป็นพระเอกดาวรุ่งมาแรง หลังจากที่เคยเป็นนายแบบถ่ายนิตยสารมาหลายเล่ม ก่อนจะเริ่มถูกจับตามองมากขึ้น เมื่อถูกดึงมาเล่นภาพยนตร์ แต่ไม่ทันจะได้ฉายแสงเจิดจรัสอย่างเต็มที่ นิวอาทิตย์ก็ต้องจากไปด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ด้วยวัยเพียง ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น ซึ่งข่าวการจากไปอย่างกระทันหันของนิวอาทิตย์นั้น สร้างความช็อกและเสียใจให้กับเหล่าบรรดาแฟนๆ และครอบครัวของพระเอกหนุ่มเป็นอย่างมากเลยทีเดียว หก คุณเก๋ บุญพิทักษ์จิตกระจ่าง นางเอกดังในยุค เก้าสิบ ที่จากไปจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ จุดเกิดเหตุบริเวณทางโค้งลงโป๊ะ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งในขณะนั้นเก๋บุญพิทักษ์มีอายุได้เพียง ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเองครับ หก คุณปูวิชุดาสวนสุวรรณ นางเอกดาวรุ่งในยุค เก้าสิบ ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถคว่ำบนถนนบางนาตราด บริเวณทางโค้งหรือที่รู้จักกันดีว่าโค้งร้อยศพ เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ขณะนั้นเธอมีอายุเพียง สิบเก้า ปี และกำลังมีชื่อเสียงที่โด่งดังเป็นอย่างมากจากละครเรื่องอรุณสวัสดิ์ทางช่องเจ็ด การจากไปของเธอสร้างความเสียใจและเสียงร่ำไห้ของทุกคนที่รักเธอถึงวันนี้เธอก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของแฟนคลับไม่ลืมเลือน แปด คุณโจ้นิสาวงศ์วัฒน์ นางเอกดาวรุ่งในยุค เก้าสิบ หากย้อนกลับไป เชื่อว่าวัยรุ่นในยุคนั้นไม่มีใครไม่รู้จักเธออย่างแน่นอน เพราะเธอคือนางเอกสาวที่โด่งดังมากๆในตอนนั้น จากนั้นเธอได้เสียชีวิตจากการประสบอุบัติเหตุรถคว่ำที่ถนนรัชดาภิเษก เมื่อวันที่ หก เมษายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในวัยเพียง ยี่สิบแปด ปีเท่านั้น สร้างความเสียใจให้กับบรรดาแฟนๆที่รักเธอเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนั่นเองล่ะครับ ปิดท้ายกันที่คุณปอทฤษฎี พระเอกสุดโด่งดังที่เป็นที่รักของแฟนๆ ย้อนไปเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ข้อความขอรับบริจาคเลือดให้ปอทฤษฎี ซึ่งป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกขั้นวิกฤต ท่ามกลางกำลังใจของคนไทยที่ทราบข่าว ต่างส่งไปให้พระเอกในดวงใจอย่างล้นหลาม แต่สุดท้ายข่าวที่ทุกคนไม่อยากได้ยินก็เกิดขึ้น ปอทฤษฎีได้จากไปอย่างสงบด้วยวัย สามสิบเจ็ด ปี เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชื่อของเขายังคงอยู่ในความทรงจำของแฟนคลับตลอดไป ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ